พี่ชายวันนี้นะครับ ขอบคุณที่ให้เรามาชมสวนปาล์มเล็กเนาะ
50 กิโลพี่ใช้สูตร 15 15 21 00 แล้วก็เป็นสูตรผสม
ครับ
ที่พี่ซื้อมาคือจำนวนปุ๋ย 3 กระสอบ
ครับ
พอหลังจากนั้นก็ได้เจอน้องเนก็ใช้มาเป็นปาล์มดี
ครับ แล้วพี่มีความเชื่อไงเมื่อก่อนมัน50โลอยู่แล้วอยู่ดีผมมาบอกว่าตอนเนี้ยมันสามารถมาเป็นโลเดียวได้พี่เชื่อไหม
คือ พี่ต้องการทดสอบทดลองหมด
อ๋อ
พี่ต้องทดลองว่าดีหรือไม่ดี
ครับ
เพื่อเราทดลองมาแล้วบอกว่ามันโอเคมันดี
อืม
เราเลยใช้ต่อมา
ก่อนใช้นี่ต้นประมาณไหนครับ
ต้นเล็กกว่านี้
ใช่ครับ
ต้นเล็กกว่านี้เยอะ
แล้วผลลัพธ์เป็นไงบ้างพอใจไหมครับ
ผลลัพธ์ก็โอเคพอใจมากต้นปาล์มสมบูรณ์แล้วก็แตกทลายออกมาก่อนอายุ ก่อนถึงอายุ
อืมมันสมบูรณ์ไงครับ
มันสมบูรณ์ดูได้
ใช่ใช่อ๋อ
ทุกต้น
ครับ
ตั้งแต่แถวหลังจนถึงข้างหน้า
งามทุกต้นเลยนะครับ ดูได้นะครับ
งามทุกต้น จากสภาพที่ว่าน้ำท่วม
อืม ครับ
ทรุดโทรมแต่ก็ยังอยู่ได้
อืม
ยังอยู่ได้
แล้วพี่รู้สึกไงบ้างกับการที่เราเปลี่ยนจาก50โลมาเหลือโลเดียวมันสบายขึ้นไหมสะดวกขึ้น
มันสบายขึ้นมันสะดวกขึ้น
ครับ
แต่ว่าคุณภาพของปุ๋ยมันดี
ครับ
กว่าเยอะดีกว่าเยอะมันเห็น
อืมแล้วพี่ได้ใช้ตัวอื่นเสริมไหม
ไม่เสริมไม่เสริม
เนี่ยครับ เห็นว่ามีต้นไหนจะตายใช่ไหมครับ
มีหนึ่งต้นที่จะตายต้องเสริมเพราะว่ามันคือ
อ๋อแล้วต้นที่จะตายเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้ฟื้นฟูสภาพขึ้นมาได้ดีเยอะ
ไหนไหนพาผมไปดูหน่อย
เพราะว่าทางจะเหลืองแห้งครับผมใช่
ต้นนี้เหรอครับ
แห้งไปถึง
อันนี้คือต้นที่จะตายเหรอครับ
ใช่ใช่
แล้วก่อนหน้านั้นมันเป็นยังไงอาการเป็นไงครับ
มันเป็นรอยตัดทิ้งอยู่ไง มันแห้งทั้งใบเลยครับแห้งหมดแล้วก็
อ๋อคือแห้งหมดเลย
ใช่นี่ตัดทิ้งมีรอยตัดทิ้ง
อ๋อ
รอยตัดทิ้งคือต้องปล่อยให้ตายแล้วล่ะ วันแรกที่เข้าสู่มาก็เห็นปาล์มดีก็ลองดู
ครับ
เลยหวานแล้วก็มันฟื้นฟูสภาพต้นแตกยอด
อืมแทงยอดดีเนาะครับ
แทงยอดดี
แล้วทีเนี้ยผมอยาก ให้พี่ฝากอะไรนิดนึงถึงคนที่ มองในนวัตกรรมตัวเนี้ยครับ เพราะว่าหลายคนยังไม่เชื่อว่าเฮ้ยเราสามารถย่อ50โลมาเหลือโลนึงแล้วทำให้ใช้ง่ายสะดวกมากขึ้นแต่หลายคนยังไม่เชื่อตรงเนี้ยครับ
ครับทุกคนอ่ะมันจะไม่เชื่อถ้าไม่ลองดูกับตัวเอง
ครับ
เราต้องลองดูกับตัวเองว่าพี่ใช้ปุ๋ยมาเป็น50 กิโลมาเป็นกระสอบจนมาเหลือปาล์มดีตัวเนี้ยพี่เห็นผลว่ามันโอเคสำหรับปาล์ม
อืมครับ
แต่เกษตรกรบางคนเขาไม่เชื่อก็มีหลักการของความไม่เชื่อ
ใช่ครับ
ถ้าไม่ทดสอบไม่ลองดู เราจะบอกว่าดีหรือไม่ดีไม่ได้
ใช่ครับ
แต่พี่ใช้มาแล้วมันบอกว่าดี
ครับ
พี่ก็บอกว่าดี
ครับ
เพราะเราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสีย
อืม ครับ แล้วความต่างอ่ะให้พี่พูดนิดนึงความต่างดูฮะโอ้โห
ความต่างจาก
งามทุกต้นเลย
ครั้งแรกน้องนี่มาก็ประมาณสัก6 เดือนตอนนี้เพิ่มไปยังไม่ถึงปีปาล์มเนี้ย
ครับ
ปาล์มนี้ได้10 เดือนกว่า
อืม
ตอนนี้10 เดือนกว่า ก็พี่ปลูก23 มกราได้10 เดือนกว่าก็ใช้ปาล์มดีมา
ครับ
โดยใช้มาตลอด
ครับ
ก็เห็นสภาพว่าเอาแตกยอดดี ใบเขียว
อืม แล้ววันนี้พี่เชื่อมั่นได้ไหมครับในตัวของโรงงาน
ก็คิดว่าเชื่อมั่น
<laughs> เพราะว่าตัวผมเองเป็นเจ้าของโรงงานเป็นเจ้าของศูนย์เนาะวันนี้
ครับผม
ก็คืออยากมาเยี่ยมชมว่าเฮ้ยเกษตรกรที่ใช้ของเราเป็นยังไง อยากเก็บรีวิวไปฝากลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่ดูอยู่ด้วย
ก็ให้ทุกคนลองดู
ครับ
ให้ลองให้พิสูจน์
ครับ
ให้พิสูจน์ลองดูว่าระหว่างปุ๋ยกับปาล์มดี
ครับ
ให้ใช้ทดลองดูก่อนว่าอย่างไหนดีกว่ากัน แต่พี่บอกว่าปาล์มดีโอเคกว่า
ใช่ครับ ได้ครับ อันนี้ขอบคุณพี่มากเลยนะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ